เรารู้หรือไม่ว่าเราควรขอทรัพย์ ขอโชค ขอบารมีกับเทพประจำตัวองค์ใด เรามาดูกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า หนูควรไปเบิกทรัพย์เบิกบุญกับมหาเทพมหาเทวีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลด้วยนะลูก เลือกมาหนึ่งใบว่าหนูควรไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด หนูถึงจะสำฤทธิ์ผลนะคะสำหรับใบที่หนึ่งนะคะสำหรับใบที่หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูควรขอพร หรือ ตั้งจิตอธิษฐาน แม่มองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูมีอยู่แล้วในบ้าน นะคะ บางทีหนูคิดเยอะไปอะใครพูดอะไรดีว่าที่ไหนดีไปหมด แต่ละเลยสิ่งที่มีอยู่ที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธหรือเทพต่างๆที่หนูนำมาบูชา พอหนูไม่ได้หนูก็ละเลยท่าน ตอนได้มาใหม่ๆไหว้ทุกวัน พอเงียบเท่านั้นแหละหนูก็เงียบตาม อย่าลืมนะลูกลีลาของพระเจ้ามี ท่านแค่ลองดูว่าถ้าฉันไม่ให้เธอ เธอจะทิ้งฉันไหม กลับมาจุดเริ่มต้น และหนูจะได้พรศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่หนูมีอยู่แล้วนะคะ สิ่งแรกเลยถ้าหนูได้กลับไปไหว้ท่าน ไหว้เหมือนปกติ สิ่งที่ทำต่อไปคือน้อมถวายบุญ บุญดีอันใดที่ลูกเคยกระทำไม่ว่าอดีตชาติปัจจุบันชาติหรือขณะเดี๋ยวนี้ลูกขอน้อมถวาย อ่าหนูก็พูดเลย ให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ทุกเทพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนคือให้ทั้งหมด แล้วก็บอกขอให้จงเกษมสำราญยิ่งขึ้นไปเถิด เสร็จแล้วตามด้วยขอขมากรรมนะคะ ลูกขอขมากรรมด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าลูกทำสิ่งใดผิดพลาด ด้วยรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีลูกกราบขอขมากรรม อ่ะหนูก็พูดเลยว่าเออหนูละเลยหนูนู่นนั่นหนูก็พูดจากใจจริงๆนะคะ แล้วหนูค่อยขอพรว่า ตอนเนี้ยหนูเจอปัญหาอะไร หนูต้องการความช่วยเหลืออะไร แล้วข้อหนึ่งสำคัญนะลูกเวลาขอพร ขอเงินหนูต้องพูดว่าขอให้ลูกได้ทรัพย์ได้โชคในทุกทิศทุกทางนะคะสำหรับใบที่หนึ่งนะลูกสำหรับใบที่สองนะคะสำหรับใครที่ถ้าเจาะจงเลยใครที่มีองค์พ่อนารายณ์หรือแม่ลักษมี นะคะ ขอพรต่อองค์ท่าน แต่ทุกครั้งอย่างที่บอกน้อมถวายบุญขอขมากรรมและค่อยขอพรนะคะ เพราะว่า สิ่งที่หนูจะได้รับขอให้หนูตั้งใจและตั้งจิต แต่ถ้าใครที่บอกว่าเออหนูไม่มีองค์พ่อนารายณ์หนูไม่มีองค์ลักษมี หนูพนมมือตั้งจิตอธิษฐานเลยลูก บอกชื่อนามสกุล นะคะ หนูขอพรอันศักดิ์สิทธิ์หนูก็น้อมถวายบุญก่อนนะลูกแล้วขอขมากรรม หนูขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ต่อองค์พระแม่ลักษมี องค์พ่อนารายณ์ได้โปรดเมตตาประทานพรอ่ะแล้วหนูก็ขอ ขอในสิ่งที่เป็นไปได้ ขอในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่ขอส่งส่งนะลูก นะคะ พรที่หนูได้จะศักดิ์สิทธิ์มากๆหรือเกี่ยวกับเทพผู้หญิง นะคะเกี่ยวกับเทพผู้หญิงจะดีนะคะสำหรับใบที่สองสำหรับใบที่สามแม่มองว่าสิ่งที่หนูต้องขอคือเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทาง อย่างใครมีเตี่ยจูเอี้ยะมีศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลตายาย นะคะหนูต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า ไหว้ท่านบ่อยแค่ไหนเคยเช็คไหมท่านมีรอยแตกรอยหักหรือนางลำแตกนางลำหักบ้างไหมถ้ามีเชิญออกและถวายให้ท่านใหม่นะลูกนะคะแล้วก็มีรอยแตกรอยร้าวถ้าเรายังไม่มีคุณทรัพย์ที่จะเปลี่ยนนะคะโป๊ะและทาสีให้สวยงามนะคะบ้านของท่านท่านคือผู้ดูแลท่านก็ต้องอยู่ดีเราอยู่ดีท่านก็ต้องอยู่ดีนะลูกแล้วก็อีกข้อหนึ่งไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงใครที่อยู่บ้านมานานและยังไม่ได้ทำบุญบ้านมีโอกาสทำนิดนึงนะลูกเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เอ่อเป็นการน้อมถวายบุญให้เจ้าที่เจ้าทางและเจ้าที่ดั้งเจ้าที่เดิมนะคะเราลองขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะลูกเจ้าที่เจ้าทางนะคะ นอบนอบน้อมอ่อนน้อมและหนูจะได้ปาฏิหาริย์แบบคาดไม่ถึงถ้าสมมติ หนูรู้สึกว่า ทำไมมันติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นหนูลองดูนะลูก ตั้ง จุดธูปเลยสิบหกดอกขอขมากรรมท่านเลยลูกหรือถ้าเรารู้สึกเฮ้ยติดติดขัดขัดอะไรเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางหรือ รู้สึกแปลกๆหรืออะไรก็ตามนะลูกหรือหนูมาเปิดดวงดูก็ได้นะคะว่าเฮ้ยเราติดอะไรเราขัดอะไรแต่ว่าถ้าให้ขอพรแม่มองว่ากับเจ้าที่เจ้าทางนะคะเจ้าที่ศาลพระภูมิตายายเนี่ยที่อยู่ที่บ้าน นะคะบางทีเราอาจจะละเลยท่าน ทางทางที่เราให้เหมือนตอนเข้ามาอยู่ใหม่ๆตอนท่านตั้งท่านใหม่ๆเรา เราน่ารักอะแต่ตอนนี้เราอาจจะถูกเราอาจจะละเลยนะคะหรือแม้กระทั่งใครที่อยู่คอนโดใครที่อยู่หมู่บ้านมีศาลพระภูมิศาลพระพรหมหนูเคยไปไหว้บ้างไหมเข้าออกเคยยกมือไหว้บ้างไหมเคยน้อมบูชาเคยมาบอกไปบอกท่านบ้างไหมอ๋อหนูมาอยู่ที่นี่นะคะหนูชื่อนี้หนูมาบอกแบบเป็นทางการทำไมต้องให้บอก ท่านอ่ะเหมือนบ้านหมู่บ้านเนี่ยมันคือโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งศาลพระภูมิในหมู่บ้านท่านคือผออ่ะเอาแบบให้เห็นภาพนะลูกส่วนบ้านเราเนี่ยก็คือครูประจำชั้นเราไหว้ครูประจำชั้นแต่เราไม่ไหว้ผอ นึกออกไหมลูกพอเราไม่ไหว้ผอก็จะมองว่าเด็กคนนี้ไม่น่ารัก ก็คือตัวเรานะคะอยู่ในโรงเรียนของท่านแต่ไม่ไหว้ท่านที่ใหญ่ที่สุด นะคะลองลองเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวทุกอย่างที่แบบติดติดขัดขัดเอ้ยงานจะได้ไม่ได้เงินจะได้เอ้ยทำไมได้เท่านี้อะไรเงี้ยลองดูเดี๋ยวทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายจะเริ่มดีขึ้นนะคะสำหรับใบที่สามนะคะต่อไป ใบที่สี่ท่านที่หนูควรขอพรนะคะ หนึ่งองค์พระศิวะมหาเทพองค์พระพิฆเนศหรือเทพที่เป็นผู้ชาย เทพฤาษี นาคราช นะคะโซนนี้ได้ทั้งหมดตั้งจิตอธิษฐานอย่างที่บอกน้อมถวายบุญก่อนขอขมากรรมเสร็จแล้วค่อยขอพร นะคะอย่างสมมติใครที่ตอนนี้รู้สึกว่า เรื่องงานเริ่มไม่มั่นคงเริ่มมีปัญหากับที่ทำงานหรืออะไรก็ตามตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรนะลูกเดี๋ยวหนูจะได้พรอันศักดิ์สิทธิ์แต่ขอให้ สิ่งที่ขอสิ่งที่ตั้งใจให้มาจากใจหนูไม่ใช่อ๋อแม่บอกให้ทำก็ทำอะค่ะเผื่อจะได้อย่างนั้นไม่ต้องทำลูก มันจะกลายเป็นข้อดีกลายเป็นข้อเสีย เหมือนอย่างเช่นใครมาขอโทษหนูหรือมาขอความช่วยเหลือหนูแต่อารมณ์เหมือนว่าเออก็ลองดูเผื่อได้กับอีกคนนึงตั้งใจมาขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากเราจริงๆแล้วแบบ ใช้ใจมาขอจริงๆอ่ะหนูให้คนไหนหนูก็ต้องให้คนที่เขาใจใจกับเราถูกไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกัน คือท่านไม่ต้องการอะไรจากเราลูกท่านต้องการแค่ ความศรัทธาที่เราเป็นสาวกที่ศรัทธาจากใจไม่ใช่แค่เขาบอกว่า นะคะและหนูจะได้ปาฏิหาริย์แบบงงๆเกิดขึ้นกับชีวิตหนูแน่นอนนะคะสำหรับใบที่สี่ค่ะ ต่อไปสำหรับใบที่ห้าอันนี้นะคะถ้าหนูต้องขอพรกับเทพองค์ใด พระที่เรานับถือหรือพระที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่นับถือต่อๆกันมานะคะอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดต้องขอพรท่านนะคะแล้วก็สิ่งอื่นสิ่งใดอย่างที่แม่บอก น้อมถวายบุญขอขมากรรมและค่อยขอพร นะคะคือพระประจำที่เราบูชานะคะหนึ่ง สอง พระในบ้านถ้ามีโอกาสแม่อยากให้ขอขมากรรม นะคะหนูก็ดูจากปักหมุดข้างบนที่แม่ปักหมุดไว้ให้ที่เป็นการล้างเท้าแม่หรือใดๆก็ตามนะคะต้องทำ ถ้าช่วงนี้ติดติดขัดขัดหนูต้องไปแก้ที่จุดเริ่มต้นขอพรจากพระในบ้านขอพรจากผู้ให้กำเนิด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แล้วก็บางคนบอกแม่หนูทำแล้วนะคะหนูทำเมื่อตอนสงกรานต์หนูทำเมื่อตอนปีใหม่ หนูทำเพราะหนูอยากทำหรือสิ่งที่หนูทำมันคือประเพณี เข้าใจความหมายแม่ไหมลูก ที่ให้ทำไม่ได้ให้ตามตามประเพณี แต่ให้ทำเพราะอยากให้ทำบนความรู้สึกผิดรู้สึกขอโทษขอโอกาสและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เข้าใจไหมลูกเราไม่รู้หรอกเราเกิดมาเป็นลูกเป็นแม่กันกี่ภพกี่ชาติแต่ยังไม่เคยขอขมากรรมกันเลย นะคะลองทำดูแล้วเดี๋ยวสิ่งที่ติดติดขัดขัดจะดีขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่สุดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วแต่มันไม่สุด หนูก็ต้องมาเปิดดวงดูนะลูกว่าหนูติดตรงไหนอีกหนูไปแก้อะไรไม่หมดหรือไปติดแรงบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ไหมไปติดสัจจะอะไรไว้ไหมไปติติงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ไหม นะคะฝากไว้ด้วยสำหรับใบที่ห้า